ที่นโยบายชัดๆเราอาจจะยังไม่ได้พูดชัดเจนนะคะแต่เราจะพูดชัดเจนแน่ๆหลังวันที่รัฐบาลประกาศยุบสภาค่ะแต่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทักษิณบอกว่าถ้าตายไปไม่ต้องเผาศพเขาเอาเก็บศพเขาไว้เป็นซิมโูลิกหรือเสัีลักในการต่อสู้ทางการเมืองสรุปทักษิณจะอยู่จะไปมุ่นส่วนคิดอย่างไรผมสังเคราะห์ไปหลายรอบแล้วผมถามมุ่นส่วนบ้างรู้สึกอย่างไรทักษิณ จะกลับมาในรูปแบบไหนนะครับและจะกลับแบบประเทศไทยจริงหรือไม่นะครับที่สำคัญคนจนเนี่ยจะหมดภายใน6เดือนหรือเป็นเพียงคำโกหกดังที่แลมโบอีสานบอกไว้ว่าเป็นเพียงการหลอกคะแนนจากคนจังหวัดเชียงรายเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทอศักดิ์จยมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวสนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นประเด็นการเดินหาเสียงของทั้งเพื่อไทยพลังประชารัฐและภูมิใจไทยฮะซึ่งประเด็นที่เป็นไฮไลท์คืออุ้งอิงลูกสาวของทักษิณน,นะครับบอกว่าคนจนจะหมดภายใน6เดือน ในขณะที่ <c oughs> หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าพักเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนพี่น้องเราจะทำงานเชิงรุกค่ะเชิงรุกยังไงหกเดือนแรกเราจะแก้ปัญหาในภาพกว้างก่อนนั่นก็คือมหาภาคค่ะปัญหาเศรษฐกิจสังคมระบบราชการต่างๆ โดยที่จะเอาโนโยบายของพรรคเพื่อไทยเข้ามาแก้ในวันนี้ชื่อโนโยบายชัดๆเราอาจจะยังไม่ได้พูดชัดเจนนะคะแต่เราจะพูดชัดเจนแน่ๆหลังวันที่รัฐบาลประกาศยุบสภาค่ะขอให้มั่นใจและเชื่อใจในพรรคลางประชารัฐพรรคกลางประชารัฐใจถี่ขึ้นได้และเพื่อีน้องชาวอีสานและพี่น้องชาวไทยทุกคนเราทําทุกคน ให้มีความอยู่ดีกินด,ดีขึ้นนะครับฝากพักลังภารัฐไว้กับชาวอุสาหท,ทุกคนด้วยนะครับซึ่งในประเพณีวัฒนธรรมการปฏิบัติของภาคภูมิใจไทย,เ,ยเราเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีคนเดียวมาโดยตลอดก็คือหัวหน้าพักเขไม่จําเป็นที่ว่าจะต้องเป็นคนไหนคนไหนใครก็ตามที่เป็นหัวหน้า,าพักภูมิใจไทยก็ยจะต้องเป็นการที่เดตนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งในอนาคตตาบใจที่รัฐธรรมนูญฉบ,บับปัจจุบัน ยังมีโหมดนี้อยู่นะครับในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองนะครับโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐนะครับพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยอนุทินชาญวีรกุลนะซึ่งก็ยืนยันว่ารอบนี้ก็พร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีอีก ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาก็บอกว่าเขาพร้อมจะเป็นนาย,ยกรัตรีแต่คะแนนไม่พอก็เป็นเพียงพรรคร่วมรัฐบาลเท่านั้นนะครับซึ่งก็ได้เป็นรองนาย,ยกรัตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับแปลกใจไหมที่อนุทินจะเป็นนาย,ยกรัตรีคนต่อไปนะครับไม่แปลกใจนะครับมีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้นะครับข่ายการขนาดนี้นะครับ ทำไมแต่ละพรรคการเมืองเข้าเร่งเข้าสู่การเลือกตั้งนะครับทั้งที่ยังมีเวลาอีกนานกว่าจะครบนะฮะนู่น,นะฮะกลางปีเกือบกลางปีพุทธศักราช2566มาเร่งเพื่ออะไรในเชิงงานสังเคราะห์พรรคการเมืองต่างๆก็มีการเตรียมพร้อมพลังประชารัฐก็มีการเตรียมพร้อมนะครับทุกพรรคการเมืองก็มีการเตรียมพร้อม มีการตั้งพรรคใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายในเชิงงานสังเคราะห์นะครับทุกพรรคการเมืองก็เชื่อว่าจะมีการยุบสภาผูแ้แทนราษฎรภายในเดือนธันวาคมพุทธศักราช2565เพราะจะเปิดทางให้สสนั้นย้ายพรรคก่อนเวลาในกะารที่จะมีการเลือกตั้งซึ่งก็คาดหมายว่าจะมีการเลือกตั้งประมาณเดือนมกราคมแต่ถ้าไม่มีการยุบสภากบให้สสย้ายพรรคนั่นก็หมายความว่า <c oughs> นะครับ ก็จะอยู่จนครบวาระนะครับครบวาระก็เดือนมีนาคมพุทธศักราช2,566แล้วจึงจัดเลือกตั้งภายใน45วันนะครับอย่างที่ผมเรียนนะีในเชิญง,งานสังเคราะห์เนี่ยนะครับเรื่องของการยุบสภาเนี่ยเป็นเรื่องของรัฐบาลนะแล้วก็ปัญหาการแย้พรรคการเมืองเนี่ย แล้วจะมาให้รัฐบาลยุบสภาเพื่อที่จะให้สอส,อสอเนย้ายพรรคการเมืองในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วเขาไม่ทํากันแน่นอนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพรรคการเมืองต่างๆก็มีการลงหาเสียงในส่วนของพลังประชารัฐในส่วนของบูมเจยไทยลงหาเสียงเพื่ออะไรวางคนเพื่ออะไรเพื่อเตรียมพร้อมนะครับเพราะต้องใช้เวลาในการหาเสียงนานบ่สมควรรัฐบาลมีเวลามากนะครับสำหรับพลังประชารัฐแบ่งกําลังออกเป็นส่วนใหญ่ๆ พลังประชารัฐรับผิดชอบภาคกลางนะครับภาคของพีรพันธ์รับผิดชอบภาคใต้ภาคธรรมนัตก,ก็ไปภาคเหนือภาคแกรมโบก็เข้าอีสานนะนี่คือหลักของรัฐบาลที่เขาวางอยู่ในเวลานี้นะครับอย่งางไรก็ตามรัคของทักษิณเขายืนยันว่าจะได้แลน d s l i ์แน่นอนนะครับบุงอิงยืนยันว่าจะได้แล like นสไลด์อยืนยันว่านะคนจนจะหมดภายใน6เดือน แนะรทักษินพร้อมจะกลับประเทศไทยแลมโบ้เสกสะกลนะฮะก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าสิ่งที่เพื่อไทยพูดที่อุ้งอิงพูดเนี่ยเป็นเรื่องโกหกนะครับเพื่อต้องการได้คะแนนจากประชาชนเท่านั้นแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกและก็ไม่ใช่ครั้งแรกเช่นกันที่ทักษินบอกว่าจะกลับมายัางประเทศไทย13ปีแล้วทักสินพูดอย่างนี้แล้วม่ยอมกลับมา นะครับก็เป็นข้อโต้แย้งที่ว่ากันไปว่ากันมานะครับหุ้ส่วนรองพิธาด้วยกันเนี่ยคนจนจะหมดภายใน6เดือนจะไม่มีคนจนภายในประเทศเลยเนี่ยหุ้นส่วนคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะไม่มีคนจนภายในประเทศหุ้นส่วนคิดอย่างไรนะครับทักษินบอกว่าจะกลับประเทศไทยกลับประเทศไทยปีนี้ปีที่13แล้วที่ทักษินบอกว่าจะกลับประเทศไทยแล้วจะให้อุงอิงนะครับลูกสาวของเขาบอกว่าจะกลับเมื่อไหร่และกลับอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทักษิณบอกว่าถ้าตายไปไม่ต้องเผาศพเขาเอาเก็บศพเขาไว้เป็นซิมบูลิกหรือสัญลักษณ์ในการต่อสู้ทางการเมืองสรุปทักษิณจะอยู่จะไปมุ้นส่วนคิดอย่างไรผมสังเคราะห์ไปหลายรอบแล้วผมถามมุ่นส่วนบ้างรู้สึกอย่างไรทักษิณจะกลับมาในรูปแบบไหนนะครับและจะกลับแบบประเทศไทยจริงหรือไม่นะครับที่สําคัญคนจนเนี่ยจะหมดภายใน6ปีขอภายใน6เดือนหรือ เป็นเพียงคำโกหกดังที่แลมโบอีสานบอกไว้ว่าเป็นเพียงการหลอกคะแนนจากคนจังหวัดเชียงรายเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเท่านั้นขอบคุณที่บอกต่อกับคุณที่แชร์ต่อกับคุณที่เล่าต่อกับคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์จีมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ราชาองค์ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไปมหาวาชิราลงกรนประดุดดังแสงสรองทางผู้คนเปิดให้ฟ้าเรื่องร้องทองชนลองรวมใจ ทรงเนินติดดินรู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครใครทรงงานอดทนเพื่อปวงชนภาระนั้นมากมายเหมือนที่ทรงสัญญาจะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดีจะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกายหัวใจแกรในเพรง่องผฟ้องไจ่ไ,ไนวิญญาณทหารใจเพื่อมาทุกภูมแห่งน,นี้ที่เราอยู่กินแทนดินที่เป็นดวงใจพระองค์ยืนอยู่ท่ามกลางพระแส ไว้ความความยิ่งใหญ่คอยพบปองอยู่ดุดดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีไปนี่คือสูงย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกนันทรงเพียรเรียนรู้ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดาพัฒนาสยามให้รุ่งเรืองมหาวาชิวราลงกรประดุด,ดัึงแสงทรงทางผู้คนเปิดห้ฟ้าเรื่องร้องพองชนล้วนภูมิใจหัวใจแกรในเครื่องของไทยผ่าน วิจิตวิญญาณทหารไทยเพื่อมาทุกภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจลงมากริเลงมากริญลยงมากริเจงมากริญพระองค์ยืนอยู่ท่ามกลางกระแส ไฟคว้าความยิ่งใหญ่คอยปกป้องอยู่หุดตรงสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีไยนี่คือสูนรวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกันนี่คือสูนรวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกัน